คือแก๊ปได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างจุดขายกับจุดซื้อครับ
ถ้าเป็น Family Business เนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีอีกโจทย์หนึ่งในเรื่องของ transition
Transition
ธุรกิจวันนี้ถ้าเมื่อไหร่เราหยุดเรียนรู้ เราจะกลายเป็นธุรกิจที่ไปต่อลำบากแล้วนะครับ
AIS Infinite SME ชื่อ Infinite ก็บอกอยู่แล้วมันคือการไร้ขีดจำกัด แต่จะทำให้เขายั่งยืนได้ มันอยู่ที่คำว่างานหลังบ้าน ซึ่งนั่นแหละคือความแข็งแกร่งของ AIS
ในโลกที่ธุรกิจกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ผันผวนการเข้ามาของเทคโนโลยี AI แน่นอนว่าส่งผลกระทบกับธุรกิจทุกขนาดนะคะ โดยเฉพาะ SME นะคะค่ะและวันนี้เราอยู่กันที่งาน AIS Infinite SME นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเสริมสร้างโอกาสให้กับกลุ่มธุรกิจ โดยเฉพาะ SME นะคะ ที่เป็นรากฐานเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณศรีหทัยนะคะ ถามพี่ออนนิดนึงค่ะว่าบทบาทของ AIS Infinite SME เนี่ยมีส่วนช่วยในการส่งเสริมสนับสนุน SME ไทยผู้ประกอบการทั้งหมดเนี่ยยังไงบ้างคะ
ต้องมองภาพใหญ่ก่อนว่า AIS เองเราเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย ดังนั้นเราก็กลับมามองตัวเองว่า นอกจากว่าเราทำธุรกิจของเราเองเราจะเอาความแข็งแกร่งในเรื่อง Infrastructure แล้วก็ความเป็น professional ของเราเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็ร่วมมือกับจิ๊กซอว์อื่นๆ ซึ่งอันได้แก่ SME โดยที่ทั้งเราและ SME เนี่ยเมื่อเราร่วมมือกันน่ะมันจะขับเคลื่อนต่อไปให้กับประเทศไทยได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยคือเรามองว่า SME มีงานอะไรบ้าง SME มีงานหน้าบ้านกับงานหลังบ้าน
ค่ะ
พื้นฐานเขาเก่งงานหน้าบ้านของเขาอยู่แล้วทำด้วยจากความรักของเขา รู้ว่าลูกค้าเขาเป็นยังไง แต่ว่าวันหนึ่งพอเขาจะสเกลขึ้นมา
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่งานหน้าบ้าน งานหน้าบ้านทำให้เขามีของทำให้ขายได้ทำให้เขาตั้งต้นได้ทำให้เขาโตได้ แต่จะทำให้เขายั่งยืนได้ มันอยู่ที่คำว่างานหลังบ้าน ซึ่งนั่นแหละคือความแข็งแกร่งของ AIS
ปัจจุบันการเป็นธุรกิจครอบครัวเนี่ยค่ะเรามองว่ามันมีความท้าทายอะไรบ้างคะในกลุ่มธุรกิจต่างๆค่ะ
ในธุรกิจครอบครัวเนี่ยหรือว่า SME ปัจจุบันเนี่ยความท้าทายแบบว่าเรื่องสำคัญหลักๆเนี่ยมี 2 เรื่องอ่ะอันที่1เนี่ยคือเรื่องของ transformation ก็ตรงตามธีมของ AIS วันนี้เลย เพราะว่าณวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก ฉะนั้นเราอาจจะต้องกลับมา rethink ก่อนนะว่าในธุรกิจของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยอะไรคือจุดยืนที่แข็งแรง ธุรกิจของเราเนี่ยมัน create value อะไรให้กับคนเนี่ยยังต้องการอยู่ไหม ในขณะเดียวกันในมุมของถ้าเป็น family business เนี่ยอาจจะมีอีกโจทย์หนึ่งในเรื่องของ transition
Transition
ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนถ่ายอย่างไรให้กับรุ่นที่ส่งมอบและเราเป็นรุ่นรับมอบที่ไม้ผลัดเนี้ยมันไม่หล่น
ทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยมีส่วนร่วมกับ AIS Infinite SME เนี่ยในการช่วยสนับสนุน SME ยังไงบ้างอะคะ
ภารกิจของตลาดหลักทรัพย์ครับเราก็ เน้นเรื่องของการส่งเสริมผู้ประกอบการ แล้วก็พยายามสร้างโอกาสส่งเสริมศักยภาพเนี่ยครับให้ผู้ประกอบการเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะเติบโตไปในอนาคตอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่าวัตถุประสงค์ของโครงการAIS Infinite เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับภารกิจของทางตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วเราก็เห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีช่องทางในการที่จะสื่อสารให้ผู้ประกอบการรับทราบถึงเทรนด์การเปลี่ยนแปลงต่างๆ ธุรกิจวันนี้ถ้าเมื่อไหร่เราหยุดเรียนรู้ เราจะกลายเป็นธุรกิจที่ไปต่อลำบากแล้วนะครับ
การเข้าร่วมโครงการกับ AIS Infinite นะคะเราได้รับอะไรบ้างแล้วจะเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของเรายังไงบ้างอะคะ
การเข้าร่วมโครงการ AIS Infinite SME อะครับสิ่งที่แกได้หลักๆเลยคือการหา value ของบริษัทตัวเอง จริงๆเป็นคลาสหนึ่งของพี่ชาคริตที่ชื่อว่า Unlock Value ใช่ไหมครับเราได้กลับไปทบทวนตัวเองว่าคุณค่าที่เราจะมอบให้ลูกค้าครับมันอยู่ที่ตรงไหน ทุกวันนี้เราอยู่ตรงไหนในตลาด จุดที่เราอยู่กับเป้าที่เราอยากจะไปมันห่างกันแค่ไหนใช่ไหมครับ อีกหนึ่งอย่างที่ได้ในเรื่อง value ครับคือแก๊ปได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างจุดขายกับจุดซื้อครับอย่างตัวแก๊ปเองทำซอฟต์แวร์ให้กับร้านนวดสปา แก๊ปก็จะขายแต่ฟีเจอร์นู้นฟีเจอร์นี้เป็นจุดขาย 1 2 3 4 แต่เราลืมไปเลยว่าจุดขายเรามันอาจจะไม่ใช่จุดซื้อของผู้ประกอบการ เราก็เปลี่ยนวิธีการสื่อสารเรื่องคุณค่าใหม่จากการพูดจุดขายอย่างเดียว เปลี่ยนมาเป็นการพูดจุดซื้อหลังจากเรียนวันนั้นเสร็จก็กลับไปคุยกับทีมงานต่อ แล้วก็ปรับกลยุทธ์การตลาดใหม่หมดเลยครับ
โครงการของเราเนี่ยชื่อว่า AIS Infinite SME ชื่อ Infinite ก็บอกอยู่แล้วมันคือการไร้ขีดจำกัด ดังนั้นเป้าหมายหลักของเราเลยคือทำอย่างไร ที่จะทำให้ผู้ประกอบการนั้นเติบโตได้อย่างไร้ขีดจำกัด เป้าหมายถัดไปคือทำยังไงให้คุณยั่งยืน แล้วเป้าหมายถัดไปของเราก็คือทำยังไงจากความยั่งยืนของคุณ คุณส่งต่อให้รุ่นหลังเขาได้เกิดและโตเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ